สำบายดีจ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาทุ่งนาอีกแล้วจ้า งวดสิมาหยังล่ะว่าติ งวดนี้ข้อยสิมาสอนพี่น้อง ข้อยสิมายำแมงขี้เต่า คิดอยากแกงแมงขี้เต่าใส่หน่อไม้ส้มซั่นเด้ ก็เลยสิมายำซั่นเด้ นี่ อยู่นาเจ้าของอีกแล้วจ้า อยู่นาเจ้าของ พอดีอยู่พอได้กินจ้า ไปเลย ลุยโลดบาดนี้ ยาว เด็กน้อยก็ย่างนำก้นเด้เดี๋ยวนี้ ข้อยก็แฮ่งย้านมันตกหนองตกน้ำตกในอยู่ โอ้ย อยู่เฮือนก็แมวย่างนำก้นมา อยู่นาก็แม่นงัวย่างนำก้นหยังวะ พุ้นแม่เพิ่นอยู่พุ้นทางโน้นพุ้น พุ้น พุ้น แม่เพิ่นอยู่ทางโน้นพุ้น ย่างนำก้นข้อยมานำคูหนองมานี่ ข้อยก็สิมาสอดเอาลงน้ำแล้วบัดนี้ เอา เอา โอ้ยเนาะ มา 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 มันสิได้สอนดีบ่ล่ะฮึมื้อนี้ฮึ สิบ่เที่ยวแงกแต่นำงัวน้อยนี่บ่ฮึ โอ้ย จะแม่นดื้อเนาะ โอ้ยเนาะ ตำกล้องข้อยล้มซะเนาะ อัน มันเป็นหยังมันจั่งบ่ไปหาแม่มันล่ะฮึ เอา โอ้ ตก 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 ไปหาแม่ ไปหาแม่ แม่อยู่ไส สิมานำก้นหมานี่แม่ โอ้ย เอาย่างไป ย่างไป อย่าหยุด อย่าจอดซ้ายจอดขวา โอ้ย สิได้สอนดีบ่เนาะ เนาะ มื้อนี้เนาะ คิดนำงัวน้อยเนาะ เอาลงน้ำมานำแล้วบัดนี้ โอ้ย เนาะ ไปเลย ไปเลย กระเดือด ปลากระเดือด ปลากระเดือดจ้า ปลากระเดือด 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 มันบ่มีบ่น้อยนี่นะ โอ้ย ดีละ ปลากระเดิดไปแกงใส่กัน ไปแม่น้อย โอ้ยเนาะ จ้ะ แนวสอนได้ นี่ปลากระเดิด แกงใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย สุดยอดเลยเด้นี่ นี่ แมงอีดพร้อม แมงอีด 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 เอากล้องไปทางหนึ่ง คนไปทางหนึ่ง เอา หลายตัวดอกจ้า นี่ นี่บาดละส่ำนี้ละ นี่ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ เอ้า เดี๋ยวก็พอแกงแลงไปเสร็จละ ตัวหนึ่งดีดดองลงนี่บางหนึ่งหั่น อุ้ย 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 กล้องดึกเดียงด่างจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ เอ้า ต้องเด็ดปีก คันบ่เด็ดปีกบินหนีเลย ต้องเด็ดปีกพี่น้อง ต้องเด็ดปีก นี่ล่ะ มันไปแล้วบ่ มันหมุนหนีแล้วบ่ ใช่ล่ะ โอ้ย ตัวหนึ่งหมุนหนีแล้ว สองตัวพี่น้อง ได้สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งที่แกได้บุนี่ กล้องจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว ความหมานเริ่มมาแล้วจ้ะ อุ้ย ความหมานเริ่มมาแล้วจ้ะ ความหมานเริ่มมาแล้วจ้ะ ไปไสละ ไปไสละพี่น้อง ไปไสแล้ว ตั้งกล้องเลยบ่ถนัด เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอยู่ บ่หันเกือบกล้องหัวเสียบน้ำยังว่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขอว่าอยากให้หมู่เจ้าได้เบิ่งนำ ว้าย ได้อีกห้า ได้อีกห้าพี่น้อง บาดนี้ได้อีกห้าตัว เอาใส่ไหลอีกตัวหนึ่ง บาดนี้อีกห้าพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย มันอยู่เด้ล่ะ บาดละห้าตัวอยู่ เมือละจ้าพี่น้อง พอได้อยู่พอได้กินจ้า อันบาดถ่ายให้เบิ่งแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่เนาะ ห่าลางเทื่อมันกะลุยน้ำกะเที่ยวขึ้นเที่ยวลง เที่ยวขึ้นเที่ยวลง บางเทื่อก็เลยบ่ได้ถ่าย ได้หยุดกล้องไว้จั่งซี้จ้า นี่ละ สองคนตายาย พอแล้วแลง พ่อใหญ่ลาวอยากกินขั่ว บาดนี้ข้อยก็อยากใส่แกงหน่อไม้ บาดนี้จักสิเป็นขั่ว จักสิเป็นแกงหน่อไม้บุบาดทีนี้ <laughs> ลาวไปหว่านแหอยู่ทางพุ้น ลาวหว่านแหอยู่สวนทางพุ้น นี่ปลานี่ลาวหว่านแหได้จ้ะ อันข้อยสอนนี่ก็แม่นแมงกิเต่า แมงดานี่ข้อยสอนได้เด้นี่ จักสิหอมบ่หอมบุ สิไปจี่ตำแจ่วเบิ่ง บักหอยนี่เก็บเอาพอได้ไปต้มกินกับตำบักหุ่ง แล้วแลงแล้วบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณอีหลีอีหลอ ขอบคุณกระดอกกระเดีย ขอบคุณที่เข้ามาฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มีหมู่เจ้าข้อยก็บ่มีมื้อนี้คือกัน ขอบคุณที่เอ็นดูข้อยพี่น้องเอ้ย เจ๊จอยหอยสังข์ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า